อัปเกรดประสบการณ์ใหม่ของการวาดกับ XP-Pen Artist 16 Generation 2 ขนาดจอ 15.4 นิ้ว เคลือบ full laminate ป้องกันแสงสะท้อน และยังให้ผิวสัมผัสคล้ายวาดบนกระดาษ แสดงผลค่าสี Adobe RGB ได้มากถึง 94% มาพร้อมปากกา X3 รุ่นล่าสุด สามารถใช้งานได้กับระบบ Windows และสมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description ถ้าใส่โค้ด NECROSS ก็รับส่วนลดพิเศษไปเลย อยากสร้างงานอาร์ตสวยๆ ต้อง XP-Pen นะครับ สำหรับใครที่ได้ชมซีรีส์ Guardians of the Galaxy ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตาม ก็คงน่าจะเคยเห็น Cosmo น้องหมาพันธุ์ Golden Retriever ผสมลาบราดอร์ที่คอยรักษาความสงบใน Knowhere ซึ่งเขาเนี่ยน่ารักน่าจกพุงเป็นที่สุด แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วน้องเนี่ยไม่ใช่แค่หมาพูดได้ธรรมดา แต่มันมีความสามารถที่เรียกได้ว่าเก่งและน่าเกรงขามมากๆ ไม่เชื่อลองฟังประวัติของเขาดูนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าความแตกต่างระหว่าง comic กับ MCU ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ Cosmo ในหนังเนี่ยเธอจะเป็นตัวเมีย แต่ถ้าใน comic จะเป็นตัวผู้ และถึงจะอยู่ที่ Knowhere ซึ่งเป็นศูนย์รวมของมนุษย์ต่างดาวหลายชาติพันธุ์ แต่ Cosmo ก็เคยเป็นหมาธรรมดาบนโลกนี่แหละ โดยจุดเริ่มต้นการเดินทางสุดมหัศจรรย์ของ Cosmo นั้นเริ่มจากเขาได้รับเลือกให้เป็นสุนัขในโครงการอวกาศของโซเวียตตั้งแต่ปี 1960 นู่น แต่บังเอิญกระสวยอวกาศที่ Cosmo โดยสารเนี่ยดันหลุดจากวงโคจรทำให้มันล่องลอยไปในอวกาศอย่างไร้จุดหมาย แถม Cosmo เองยังถูกรังสีคอสมิกทำให้มันมีพลังจิตขึ้นมา และได้กลายเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของ Knowhere แม้จะไม่ถูกระบุไว้แต่เรื่องราวของ Cosmo นั้นน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากไลกาสุนัขพันธุ์ผสมของโซเวียตที่ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศในปี 1957 กับยานสปุตนิก 2 ถ้านับจากเนื้อเรื่องใน comic ก็คือไลกาเนี่ยไปก่อน Cosmo 3 ปี แต่เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นก็คือไลกาไม่ได้โชคดีเหมือน Cosmo เพราะเธอเสียชีวิตในภารกิจนั้น เรียกว่านี่เป็นภารกิจส่งสุนัขจรจัดขึ้นสู่อวกาศ โดยที่คาดการไว้แต่แรกแล้วว่ายังไงก็ไม่รอด ยังไงก็ขอสดุดีความยิ่งใหญ่และไว้อาลัยแด่ไลก้ามาณที่นี้นะครับ ความเจ๋งและกิมมิคของ Cosmo ใน comic เนี่ย เขามักแสดงให้เราเห็นถึงความเป็นโซเวียตด้วยการเรียกคู่สนทนาว่า comrade หรือสหาย เหมือนเวลาที่เราดูหนังสงครามแล้วเห็นพวกรัสเซียพวกโซเวียตเขาเรียกกันเนี่ยนะครับ และเขามักจะอุทานว่า Боже мой ซึ่งเป็นภาษารัสเซียแปลว่า oh my god โอ้พระเจ้าอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดผมบอกว่า Cosmo เป็นหมาที่เก่งเนี่ย คุณก็คงนึกภาพไม่ออกหรอกว่า เฮ้ย แค่หมาเนี่ยนะ มันจะเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยใน Knowhere ได้ยังไง มันไม่มีคนที่เก่งกว่านี้แล้วเหรอ บ้านะพูดเล่น ผมบอกเลยนะว่าคอสโมเนี่ยทีเด็ดของจริงเลยแหละ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่พวกอบิสนะครับเป็นนักโทษอวกาศที่แหกคุก พวกมันก็ได้แพร่เชื้อซอมบี้ใส่ knowhere เปลี่ยนผู้อยู่อาศัยในนั้นเนี่ยให้กลายเป็นผีดิบ สิ่งที่คอสโมทำก่อนเลยก็คือให้โนวาช่วยกดป้ายชื่อที่ห้อยคออยู่ ซึ่งป้ายชื่อของคอสโมเนี่ยมีความพิเศษก็คือ ถ้าเกิดกดปุ่มปุ๊บ มันจะอพยพผู้คนทั้ง knowhere ไปยังมิติกระเป๋าที่ปลอดภัย จากนั้นคอสโมก็ร่วมมือกับโนวาจัดการกับพวกซอมบี้และพวกอบิสซึ่งเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ จังหวะที่จัดการพวกซอมบี้นะครับโนวาก็สงสัยเหมือนเรานี่แหละว่าแบบเฮ้ยแค่หมาเนี่ยสู้ได้หรือเปล่า เขาก็เลยถามคอสโมว่านายเนี่ยปกป้องตัวเองได้ไหมแหมถามแบบนี้กับระดับหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของ knowhere คอสโมก็เลยโชว์การใช้พลังจิตฉีกร่างพวกซอมบี้ให้ดูไปหนึ่งฝูง แถมยังคอยช่วยระวังหลังให้โนวาอีกด้วย และด้วยความร่วมมือของทั้งสองก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถผนึกพวกอบิสและจัดการกับฝูงซอมบี้ได้สำเร็จ การจัดการกับปัญหาที่รวดเร็วและเฉียบขาดทำให้ผู้คนใน knowhere ให้การยอมรับนับถือ ซึ่งหลังจากที่ knowhere กลับมาสงบอีกครั้งหนึ่ง คอสโมก็ใช้ Continuum Cortex ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่สร้างจากสเต็มสมองของเซเลเชียลทำให้มันสามารถส่งใครก็ได้ไปยังดวงดาวทั่วทั้งจักรวาล โดยคอสโมก็ส่งโนวาไปรักษาอาการป่วยจากไวรัส ซึ่งโนวาก็ให้ของเล่นรูปกระดูกเป็นรางวัลทำให้คอสโมสุดจะดีใจ แม้ว่า knowhere จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ศูนย์รวมความล้ำสมัยบนโลกจะอยู่ที่ www.advice.co.th แถมเรายังมีโค้ดส่วนลด NECROSS ให้กรอกก่อนกดชำระเงินด้วย เรียกว่ากรอกปุ๊บประหยัดปั๊บ ถ้าอยากได้สินค้าไอทีเบาๆ อย่าลืมเข้าเว็บนี้ คิดถึงไอทีคิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวนะครับ ในช่วงที่ Guardians of the Galaxy เริ่มจะฟอร์มทีม Cosmo อนุญาตให้พวก Star-Lord ใช้ knowhere เป็นฐานปฏิบัติการ และยังช่วยสนับสนุนทีม Guardian ในหลาย ๆ ด้าน และระหว่างนี้เขาก็ได้แสดงความสามารถด้านพลังจิตให้ดูอีกหลายต่อหลายช็อต ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ Star-Lord ทะเลาะกับสภาของ knowhere ซึ่งจังหวะที่ 2 คนนี้กำลังจะตีกัน Cosmo ก็ส่งพลังจิตระงับอารมณ์เกรี้ยวกราดของทั้งคู่ให้สงบลงจากนั้นก็ขอโทษขอโพยแล้วพากันแยกย้าย ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าพลังจิตของคอสโมเนี่ยส่งผลกับจิตใจของสิ่งมีชีวิตระดับสูงด้วยเช่นกัน ถ้าเล่าแค่ประมาณนี้คุณผู้ชมคงจะเห็นว่าความน่าเกรงขามของคอสโมไม่ชัดเจนนัก อาจจะคิดว่าเฮ้ยก็แค่หมาใช้พลังจิตได้ คนที่ใช้พลังจิตในมาเวลเนี่ยมีให้เกลื่อนไปหมด อ่ะเดี๋ยวฟังต่อถ้าเป็นที่ knowhere เนี่ยคอสโมถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ควรยำเกรงเป็นอันดับต้นๆ เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งเล่าย่อๆหน่อยก็จะเป็นเรื่องของพวก Guardians เนี่ยเขาจะไม่ถูกกับพวกสกรัลที่บ้าสงครามอยู่แล้ว และเหตุการณ์ตอนนั้นอดัมวอลล็อกซึ่งตอนนั้นเขาเป็นสมาชิกของทีมเนี่ยดันไปเจอโดยบังเอิญว่าคอสโมเนี่ยแอบเอาพวกสกรัลมาซ่อนไว้ใน knowhere พอเห็นหลักฐานคาตาขนาดนี้อดัมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันอะไร แกทรยศพวกเรางั้นเหรอ คอสโมก็ตอบว่าไม่ได้ทรยศนะ คอสโมน่ะเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นอย่าพยายามทดสอบเราเลย พูดไปเท่าไหร่อดัมก็ไม่ฟังนะครับทำให้2คนเนี่ยเริ่มสู้กัน คือถ้านับสเกลพลังเนี่ยอดัมวอร์ล็อกถือว่าเก่งกว่าซูเปอร์ฮีโร่เกินครึ่งที่อยู่บนโลกซะอีก แต่คอสโมยังสามารถใส่เดี่ยวกับอดัมได้ และพลังจิตของคอสโมก็สามารถทำให้อดัมเข้าใจได้ว่าพวกสกรอพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่รักสงบและต้องการที่พึ่งพิง หลังจากที่อดัมเข้าใจความจริงแล้วเรื่องก็ยังไม่จบนะครับ พอสักพักแดร็กกับเควซ่าก็มาอีก ทั้งหมดก็สู้กันอีรุงตุงนางสักพัก คอสโมก็ใช้พลังจิตทำให้2คนนี้เข้าใจความจริงไปอีก แต่แล้วฟางเส้นสุดท้ายก็มาขาด เพราะพวกสตาร์ลอร์ดก็แห่กันเข้ามานัวกะจะฆ่าพวกสกรอให้ได้ ซึ่งจังหวะชุลมุนเนี่ยก็มีสกรอคนหนึ่งกระโดดเข้ามารับกระสุนแทน จนคอสโมยื่นคำขาดว่าโอเค พอกันที ไม่มีหมาแสนดีอีกแล้ว เพราะตอนนี้คอสโมจะเล่นพวกนายทุกคน พูดจบก็บึ้มระเบิดพลังจิตจนพวกการเดียนส์หงอยกันเป็นแถบ เลิกสู้กันไปเลย ยังไงก็ตามไม่ว่าสถานการณ์แบบไหนคอสโมก็ถือเป็นหน่วยสนับสนุนที่แข็งแกร่งและไว้ใจได้เสมอ ซึ่งในการต่อสู้นั้นคอสโมสามารถพลิกแพลงการใช้พลังจิตได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทำให้ศัตรูเนี่ยเห็นภาพหลอนของสิ่งที่น่ากลัว เห็นความปรารถนาสูงสุดจากเบื้องลึกของจิตใจทำให้คู่ต่อสู้สมองตายกลายเป็นเจ้าชายนิทรา หรือแม้กระทั่งสร้างกำแพงพลังจิตปกป้องเพื่อนจากการโจมตีได้ด้วย และด้วยความที่เขาผูกพันกับพวก Star-Lord มาอย่างยาวนานคอสโมก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีม Guardians of the Galaxy จนกระทั่งถึงวันที่แยกจาก ฟังให้ดีๆนะครับ นี่อาจจะเป็นก้าวต่อไปหลังจากทีม Guardians ใน MCU เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดก็ได้ คือเนื้อเรื่องใน comic เนี่ย ลอร์ดมาเวลจาก Cancerverse ได้พยายามยกกองทัพมารุกรานจักรวาลหลัก ซึ่ง Cancerverse ก็คือจักรวาลที่ไร้ซึ่งความตาย ประชากรใน Cancerverse ก็เลยแพร่พันธุ์จนยั้วเยี้ยไปหมด เพราะที่นั่นเนี่ยไม่มีใครตายสักคน มีแต่คนเกิด ทำให้ลอร์ดมาเวลซึ่งเป็นผู้นำเนี่ยพยายามจะหาช่องทางรุกรานจักรวาลอื่น แพร่พันธุ์ไปเหมือนมะเร็ง และนี่คือที่มาของชื่อ Cancerverse นั่นแหละ และใน Cancerverse เองก็มีตัวละครที่คล้ายๆกับของเรา อย่างของเราเป็น Avengers อีกฝ่ายก็มีทีม Revenger ที่ดูดุดันไม่เกรงใจใคร การทำสงครามกับ Cancerverse นั้นเป็นอะไรที่โคตรเดือด แม้แต่ธานอสกับกาแล็กตัสก็ยังต้องมาร่วมมือด้วย แถมในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ย ทีม Guardians ก็สูญเสียสมาชิกทีมไปเยอะ ทั้งอดัมวอร์ล็อก ไฟล่าเวล แดร็กซ์ หรือแม้กระทั่ง Star-Lord เองก็ยังถูกเข้าใจว่าตาย แต่ก่อนจะถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ย ปีเตอร์ควิลที่คิดว่าตัวเองคงไม่รอดก็สั่งเสียกับคอสโมไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีฉัน ไม่มีทีม Guardians of the Galaxy อีกแล้ว จักรวาลก็จำเป็นจะต้องมีผู้ปกป้อง ดังนั้นนายจงไปรวบรวมคนเก่งๆ มาสร้างทีมเพื่อปกป้องจักรวาลนี้ด้วยนะ เพื่อทำตามคำสั่งเสียของ Star-Lord Cosmo ก็เลยเดินทางไปรวบรวมเหล่าตัวตึงระดับจักรวาลประกอบด้วย Silver Surfer Beta Ray Bill Gladiator ยอดนักรบและราชาแห่งชีอาโรแนนผู้กล่าวโทษขุนศึกแห่งชาวครี และเควซ่าฮีโร่พลังควอนตัม คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็ได้รวมกันเป็นทีม Annihilator ซึ่งความโหดของแต่ละคนก็ระดับทำลายล้างสมชื่อ หลังจากที่ฟอร์มทีมได้สำเร็จ คอสโมก็ยังคงทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนเช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นการให้ใช้ knowhere เป็นฐานที่มั่น และส่งทีมด้วย Continuum Cortex ออกไปจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และเมื่อทีม Annihilators แยกย้ายกัน คอสโมก็ยังเป็นผู้พิทักษ์ของ knowhere เช่นเดิม แม้ว่าคอสโมจะเป็นหมาที่มีพลังจิตแข็งแกร่ง แต่มันก็ยังมีวันที่เขาต้องเสียท่าให้กับโจรสลัดอวกาศอย่างกัปตันสการ คือตอนนั้นเนี่ยสการได้เข้ามาบุกยึด knowhere เพราะต้องการจะใช้เครื่อง Continuum Cortex เคลื่อนย้ายไพร่พล และเจ้าวายร้ายคนนี้ก็ทำสำเร็จ เพราะมันลอบยิงคอสโมด้วยกระสุนอาบยาพิษจนคอสโมอ่อนแอ แต่ถึงอาการจะย่ำแย่นะครับคอสโมก็ส่งกระแสจิตเรียกแซมอเล็กซานเดอร์หรือโนวาเนี่ยให้เข้ามาช่วย แซมก็เลยอุ้มคอสโมไปให้ทีมแพทย์ของ knowhere ผ่าตัดเอากระสุนพิษออก และมันก็ได้แซมนี่แหละที่ช่วยขับไล่พวกโจรสลัดออกไปจาก knowhere ได้ นับว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพเล็กๆระหว่างทั้งคู่ หลังจากเสียท่าให้กัปตันสการ คอสโมก็รู้สึกว่า knowhere ต้องการกำลังในการปกป้องมากกว่านี้ เขาจึงรวบรวมพรรคพวกจากทีมการเดียนเดิมมาก่อตั้งหน่วย knowhere คอร์โดยล้อกับชื่อของหน่วยโนวาคอร์ซึ่งเอาจริงๆทีมนี้ก็ไม่ค่อยมีบทมากนัก แค่มีให้รู้ว่าอ๋อ knowhere เองก็มีทีมฮีโร่เหมือนกันนะ ประมาณนั้นเฉยๆ เพราะว่าออกมาแค่ฉากเดียวก็ไม่มีบทแล้ว ก็ตัวละครอื่นมันเยอะนะ ก็ต้องให้แสงพวกนั้นหน่อย หลังจากที่ knowhere ถูกทำลายลงด้วยฝีมือของสมุนธานอส ชะตากรรมของคอสโมก็ไม่สู้ดีนักนะครับ เพราะเขาถูกพาทิอาร์คใช้เครื่องจักรล้างสมองเอาไปเป็นพวก และด้วยพลังของคอสโมเนี่ย เขาก็ใช้พลังจิตทำให้พวกฮีโร่กลายเป็นสาวกของวายร้ายเต็มไปหมด ถ้าอยากรู้ว่าพลังจิตของคอสโมสามารถควบคุมพวกฮีโร่ขนาดไหน ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของเขา กับตัวละครสมทบสาย support อย่างคอสโมและพอรู้เรื่องราวใน comic มันก็ทำให้เราอยากจะเห็นคอสโมใน MCU ว่าจะสุดยอดได้แบบนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วในจักรวาลของ Marvel เนี่ยยังมีตัวละครที่ยอดเยี่ยมรอให้ทุกคนเข้ามาทำความรู้จักกันอีกเพียบ เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากพลาด Super Heroes Profile ตอนต่อไปก็รบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ประวัติของ Cosmo ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายจ้า